หลายคนที่ต้องจากบ้านเพื่อไปทำงาน คงมีความรู้สึกคิดถึงบ้าน โดยเฉพาะสถานที่ที่ถูกเรียกว่าบ้านนอก ที่ซึ่งความเจริญยังไปไม่ถึง แต่คนเหล่านั้นก็ยังมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพามันไปซะทุกอย่าง การได้เห็นความเขียวขจีอยู่รอบตัว ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ ก็นับว่าเป็นความสุขเล็กๆ ที่หาได้ง่ายๆในบ้านนอก วันนี้เราเดินทางมากันที่อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มาตามหาฟาร์มสเตย์ที่เงียบสงบ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ และที่นี่คือหลงลี้ฟาร์มสเตย์ ซึ่งผมก็ได้จองบ้านพักหลังนี้ไว้ ที่มีชื่อว่า บ้านตูบหลวง เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่ยกพื้นสูงขึ้น สไตล์ย้อนยุค ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ ด้านบนก็เป็นที่โล่งๆแบบ open air เลย ไว้นั่งเล่นชมนาข้าว รับลมเย็นๆ และกลิ่นไอหอมจากต้นข้าว แต่ละมุมก็จะจัดวางโต๊ะเก้าอี้ แคร่ไม้ และเปลไว้ให้นั่งเล่นนอนเล่น พักผ่อนกันไปตามสบายเลย ส่วนห้องนอนก็จะมีที่นอนหมอนมุ้งจัดไว้แบบนี้เลย สามารถนอนได้ หนึ่งถึงหก คน เป็นห้องพัดลมนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยไม่ร้อน ตอนกลางคืนแอบหนาวซะอีก แล้วก็ไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ เปิดพัดลมได้ ชาร์จมือถือได้ทั้งคืน เท่าเนี้ยก็เพียงพอละสำหรับผม และเมื่อเปิดประตูออกไป ก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้เลย ท้องฟ้ากับเมฆขาวๆ ตัดกับสีเขียวๆของทุ่งข้าว และเสียงจิ้งหรีดเลไล เมื่อมีลมพัดมาก็จะได้กลิ่นหอมจากต้นข้าว เสียงกรุ้งกริ้งของกระดิ่งลม บอกเลยว่าบรรยากาศแบบเนี้ยเหมาะมากที่จะมาพักผ่อน ห้องนอนมีประตูสองด้าน เป็นแบบบานพับที่เปิดกว้างออกได้แบบนี้เลย ทำให้ห้องโล่งโปร่ง ส่วนห้องน้ำก็ดูเรียบง่ายสไตล์บ้านทุ่งอะ น้ำเนี่ยเย็นเจี๊ยบชื่นใจจริงๆ อยากให้ลองมาสัมผัสดู มาใช้ชีวิตในแบบที่แตกต่างจากที่เราเคยใช้ดูบ้าง ลบภาพความสะดวกสบายออกไป แล้วมองหาบางอย่างที่ไม่มีในที่ที่เราอยู่ บางอย่างที่เรียบง่ายแต่ทำให้เรามีความสุข ผมเองก็ไม่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ถึงความรู้สึกของผมในตอนนี้ แต่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส มารับรู้ได้ด้วยตัวเองจะดีกว่า มาเถอะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวัยเกษียณ เพราะถ้าถึงตอนนั้นจริงๆ อาจจะไม่มีเรี่ยวแรงหรือ passion บางอย่าง ให้เราอยากทำก็เป็นได้ ฟาร์มสเตย์ที่นี่มีบ้านพักอยู่สามหลัง ที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนลำไย ทุกหลังก็จะมองเห็นวิวทุ่งนาเหมือนกันทั้งหมดเลย และตอนเนี้ยอยู่ในช่วงของปลายฤดูฝน ทุ่งนาก็จะเต็มไปด้วยต้นข้าวที่เขียวขจี ใบพลิ้วไสวไปตามแรงลม ส่งกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ คละคลุ้งไปทั่วท้องทุ่งเลย โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆ ที่มีแดดอ่อนๆนะ สวยมากเลย หากใครได้มาที่นี่ก็อย่าพลาดที่จะต้องไปเดินตามคันนา ไปถ่ายภาพกับทุ่งนาสีเขียวๆในช่วงแดดอ่อนๆ ก่อนพระอาทิตย์จะตก หรือจะเดินปล่อยใจไปเรื่อยๆ ฟังเสียงใบข้าวเสียดสีกันในยามที่ลมพัด ไปเดินดูปูนา หรือจะเดินไปตามหาตั๊กแตนตำข้าว ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างนะ ส่วนผม มีปลายทางอยู่ที่เถียงนาน้อยนี่แหละ อยากมานั่งจิบอะไรเบาๆ ฟังเสียงของธรรมชาติกลางทุ่งนา แล้วปล่อยใจให้บรรยากาศนำพาเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ และแล้วก็มีสัญญาณบางอย่าง บอกให้กลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง นั่นคือเม็ดฝนเล็กๆที่กำลังร่วงหล่น ลงไปบนใบข้าว และเริ่มแรงขึ้น เมื่อฝนหยุดตก ก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดี ผมเลือกเป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่ ดูน่ากินไปซะทุกอย่างเลย เสิร์ฟมาแบบขันโตก มาพร้อมกระติบข้าวเหนียว ปั้นจิ้มน้ำพริกอ่องกับผักสดๆเนี่ย ทั้งผักกาดขาว แล้วก็แตงกวา และผักต้มอย่างฟักทอง มะเขือ แล้วก็ฟักแมวอ่ะ เข้ากันได้ดีเลยกับน้ำพริกอ่องอ่ะ ส่วนแกงตูนใส่ปลาดุกก็เข้าท่าดีนะ เป็นครั้งแรกเลยที่เคยกิน ผัดฟักแม้วแล้วก็ไข่เจียวกับข้าวเหนียวร้อนๆน่ะ ก็เข้ากันได้ดี ผมคิดว่าหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อ่ะ ก็น่าจะอยากกินแบบนี้บ้างแน่ๆเลย ขนาดผมเองที่กำลังนั่งกินอยู่ที่นี่ยังรู้สึกฟินกับการกินอยู่เลย นี่คือโรงครัวส่วนกลางของที่นี่ ที่ผมมานั่งกินข้าวเมื่อตอนเย็นๆน่ะ สิ่งของที่ถูกนำมาตกแต่งไว้ที่นี่อย่างทีวีขาวดำ เทปคลาสเซ็ต ภาพวาด โลโก้ ป้ายสถาบัน มันเป็นสิ่งของที่ผมเคยเห็นแล้วก็ได้ใช้มันมาเหมือนกันนะ ในสมัยเด็กๆอ่ะ ซึ่งมันทำให้ภาพวาดความทรงจำเก่าๆ ที่อยู่ในหัวผุดขึ้นมาอีกครั้ง และเสียงธรรมชาติในยามค่ำคืนของที่นี่ก็จะประมาณนี้เลย เมื่อคืนมีฝนตกปรอยๆ และเช้านี้ก็เลยดูครึมๆ เนื่องจากมีหมอกฟุ้งกระจายบริเวณภูเขา ทำให้มีอากาศค่อนข้างเย็นและชื้น ใบข้าวในทุ่งนาก็เต็มไปด้วยหยาดน้ำค้างที่เกาะกันเป็นเม็ด แล้วค่อยๆไหลหยดลงสู่พื้นดิน รู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำและสดชื่นจริงๆเมื่อได้สูดอากาศเข้าไป นาข้าวที่นี่มีความสวยงามเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นนาดำไม่ใช่นาหวาน ข้าวทุกกอจึงเติบโตได้ดีเพราะไม่มีหญ้าขึ้นมาแย่งอาหาร แล้วข้าวทั้งหมดเนี้ยส่วนมากก็ปลูกไว้กินเอง ดูๆไปก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ในการดำรงชีวิตของคนที่นี่ แต่ลองสมมุติว่าเรามาเป็นคนที่นี่ดูสิ ผมว่าติดตั้งแต่ไฟฟ้าน้ำประปา หรือเทคโนโลยีต่างๆที่ยังไม่มีที่เนี่ย อะไรๆคงดูยากไปซะทุกอย่าง มื้อเช้ามีข้าวต้มร้อนๆ กระเทียมเจียวทำมาใหม่ๆหอมฟุ้งเลย ชากาแฟโอวัลตินก็มีนะ แต่เดี๋ยวผมขอไปดริปกาแฟดีกว่า วันนี้ผมขอลาไปด้วยความเขียวขจีของนาข้าวที่หลงลี้ฟาร์มสเตย์ จังหวัดลำพูน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ZCamp ไว้ด้วยนะครับ